สวัสดีค่ะ วันนี้มาขยายพันธุ์เศรษฐีเรือนนอกกันนะคะทำง่ายๆค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็จะ แยกกิ่งเนาะเขาเรียกว่าการไหลนะคะ ไหลแล้วเขาก็จะแตกกิ่งแขนงออกมานะคะ ให้เราเห็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดทั้งหมดเขาจะมีรากมาด้วยนะคะ ตัดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ตัดแล้วก็เอาไปปลูกนะคะ ต้นแขนงเขานี่ต้องมี รากด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็เตรียมดินเนาะ ดินก็ซื้อมาจากร้านเกษตรค่ะ8ถุงร้อยนะคะ ก็ปลูกเลยที่สำคัญนะคะ คือขอให้เขามีรากแค่นั้นเองก็จะติดง่ายค่ะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็หลังเราปลูกเสร็จเนาะ ก็ตั้งให้ตั้งอยู่บริเวณที่มีแสงแดดลำไรนะคะรดน้ำวันละครั้งก็พอค่ะ ปลูกง่ายๆ ลองดูนะคะทุกคน